เรามาทางไหนอะวันเนี้ย
วันนี้ไปวันนี้ไปทางขนมหวานพี่
ขนมบราวนี่
ใช่แล้วพี่
อ๋อ
มันก็จะชิวๆนิดนึง
แล้วน้ำอะไรอ่ะ
น้ำเปล่าพี่น้ำเปล่า
อ๋อน้ำเปล่า
เฮ้ยเฮีย จู้ เฮียแล้ว ไอ้สัส หายแล้วไงล่ะ นี่ทำอะไรลงไป
ที่กูรู้สึกผิดเลย
อะไรพี่ผมเล่นผมทะลึ่งเอง
<laughs>
เพื่อนหนามันเข้าเครื่องปะวะ
กูผิดไหมเนี่ย
ไม่ผิดพี่ไม่ผิดไม่ผิด
เมื่อกี้ชิวไม่ใช่เหรอ
ชิวพี่ชิวได้อยู่แป๊บเดียวอะ แฉะเลย จากชิวๆผมแฉะเลยเนี่ย พาพี่เขาหลุดจริงเลยทีนี้
ต้องเรียกประกันไหมเนี่ยผิดคู่ไหมเนี่ย
<laughs> น่าจะประมาทร่วมพี่
<laughs> มัน
น้ำเปล่าเป็นไงล่ะลิตรน้ำเปล่า
มันมันโดนอะไรอ่ะ
มันเข้าตรงคีย์บอร์ดพี่
อ๋อ ที่บอร์ดกันน้ำอยู่มั้ง
มันไม่ใช่คีย์บอร์ด น่าจะกันอยู่มั้งพี่น่าจะได้อยู่ถ้าไฟยังไม่ดับก็แปลว่ากันพี่ มันเป็น MacBook ดิพี่
อ๋อ MacBook เหรออุ้ยงานใหญ่แล้ว MacBook เลิกซื้อไหมเจ้าเนี่ยเบาที่
งานยาวเลยพี่ไม่กินแล้วน้ำ
กูจะตาย
เดี๋ยวผมไปเช็ด MacBook ก่อนนะพี่
ไอ้เหี้ยเอ้ย